วันนี้เราจะมาทำ ติดตั้งผ้าม่านนะครับกันเองนะฮะโดยที่เราจะต้องไปเตรียมซื้ออุปกรณ์ อันดับแรกเลยก็ต้อง มีราวผ้าม่านนะฮะ แล้วก็ผ้าม่านผมก็สั่งตัดจากเพจ นะครับตามเพจ Facebook อะไรเงี้ยครับ ซึ่งจะทำให้เราประหยัดค่าใช้จ่ายไปเยอะเลยครับครึ่งต่อครึ่งเลยครับถ้าเราไปสั่งตัดที่ร้านนะครับก็อีกเท่าตัวนึงเลยครับ ทีนี้ผมก็เลยต้องมา หาวิธีติดตั้งเองแล้วก็สั่งวัดขนาดของ ตัวประตูหน้าต่างทั้งหมดภายในบ้านนะครับ แล้วก็ ให้ทางร้านเขาตัดแล้วเราก็มาติดตั้งเอง นะครับ เดี๋ยวเราจะมีอุปกรณ์อะไรบ้างนะครับที่เราจะต้องซื้อเพิ่มหรือว่า จะต้อง modify อะไรหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ และนี่ก็คือส่วนหนึ่งของอุปกรณ์นะครับ สำคัญของการติดตั้งม่านนะครับ ก็คือราวผ้าม่านนะครับ ซึ่งผมไปซื้อที่วัสดุก่อสร้างนะครับ เป็นราวเป็น เหล็ก ขนาด 3/4 หรือ 6 หุ่นนะครับ เป็นเหล็กซิงค์กันวันไนท์นะครับ เป็นเหล็กไม่เป็นสนิมนะครับ สังเกตดู ก็น้ำหนักก็ อยู่ที่ขนาด แล้วแต่สีนะเหล็กเวลาเราซื้อเราจะมีเขาจะมาร์กสีไว้ว่าจะมีสีน้ำเงินสีเหลืองสีเขียวนะครับความหนาบางราคาก็แตกต่างกันไปแต่เส้นนี้ผมซื้อมา320 บาท หนึ่งเส้นนี้ก็ยาวประมาณ6 เมตรนะครับ เดี๋ยวผมจะมาตัดเลยนะครับเดี๋ยวต้องไปวัดหน้าต่างก่อนประตูหน้าต่างว่าขนาดเท่าไหร่ครับ ครับนี่ก็คืออุปกรณ์ และเครื่องมือนะครับที่เราจะต้องเตรียม ในการติดตั้งนะครับ ก็ต้องมีสว่าน DC ครับสะดวก มีไขควงนะครับมีดอกสว่านเจาะปูนนะครับ แล้วก็ค้อนนะครับ ค้อนเพื่อตีพุกนะครับตลับเมตร พุกพลาสติกนะครับเบอร์ 7นะครับแล้วก็น็อต เขาก็แถมมาให้นะครับเวลาเราสั่งซื้อ ขายึด ราวผ้าม่าน อันนี้ก็เป็นจุก ติด ปลายของผ้าม่านอีกทีครับอันนี้เป็นตะขอนะครับอันนี้เขาแถมมาให้คนละสีครับแต่ผมก็สั่งมาอีกสีนึงเป็นสีขาวครับ อันนี้เป็นเชือกรัดม่านนะครับ ผูกกับม่านเวลาเราเก็บ พับ เก็บ อันนี้คือม่านที่เราสั่งมานะครับ สั่งจากเพจ Facebook นะครับทั่วไปเราซึ่งเรา วัดขนาดของประตูหน้าต่างไปแล้วเขาก็จะคำนวณมาให้เรานะครับเผื่อ จาก ขอบหน้าต่างประตูออกมาอีก10 เซนนะครับ ครับตอนนี้เราก็มาวัด ขนาด วงกบประตูนะครับ ให้ห่างออกมาจากวงกบนะครับ10 เซนนะครับเราก็จะมาร์กไว้นะครับ ทั้งด้านข้างนะครับและด้านบนนะครับ10 เซน นี่ครับวัดอย่างนี้ครับ10 เซนเราก็มาร์กไว้เลยครับอันนี้ผม ถือมือเดียวนะครับทำคนเดียว ครับเดี๋ยวเราก็จะมาเจาะนะครับ ทำการยึดขา นะครับ ครับแน่นนะครับ ค่อยๆนะครับปรับสปีดช้าๆค่อยๆเข้านะครับแน่นครับอย่าไปหมุนเร็วนะครับหมุนเร็วเกลียวจะอาจจะหลุดนะครับแน่นครับ อันนี้ก็อีกห้องนึงครับผมทำการติดตั้งเรียบร้อยครับ ระยะเท่ากันครับ ม่านเท่ากันทั้งบ้านเลยนะครับที่ผมสั่งมา ครับ ครับ ติดตั้งเองครับ ประหยัดงบครับ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ช่องตามติดชีวิตM ด้วยนะครับผม ขอบคุณมากครับ